วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงโปรดให้นายสุรพิษ กีรติบุตร รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ท่าวาสุกรี กรุงเทพมหานคร โดยมีนายมานพหนูสอน รองอธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยข้าราชการกรมประมงเฝ้ารับเสด็จสำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็นปลาไทยจำนวน เก้า ชนิดได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาเทพา ปลาโพง และปลากระโห้ รวม สี่แสนเก้าหมื่น ตัว เพื่อปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ และคงความสมบูรณ์ในระบบนิเวศอย่างยั่งยืนต่อไป